อู้
โอ้ยตามขาโบ
เดี๋ยวมันจะหลุดพ่อเดี๋ยวมันจะหลุดป๊าด
มันตามขาพ่อ
มีโอกาสหลุด มีโอกาสหลุด
โอ้โหโคตรใจอุ้ย
ต้องล็อก
ไอ้ที่พี่มาสองวันก่อนน่ะ
อู้ มาขุดปูครับ เอาไปใส่เบ็ดมือแรงครับ ไปใส่เบ็ดปลาคอครับเหยื่อปูนี่จังสี่เลยครับเดี๋ยว หาปูน้อยก่อนครับ เจอแล้วทุกคนครับนี่ครับนี่ ปูครับแต่มันอาจจะย้อนเสียงจักหน้อยหนึงครับเดี๋ยว มาเบิ่งนี่ครับ ตัวปูครับนี่โอ้ ตัวย่างงามครับตัวซ้ำนี่แหละครับพอดีครับทุกคนครับนี่เอาไปเห็ดเป็นเหยื่อปลาคอครับเนี่ยใส่เบ็ดปลาคอหนาหนาวนี่ว้ายก็สุดเท่านั้นแหละครับนี่เอาหาอีกกันครับหาอีกกัน ครับทุกคน ในที่สุดเขากับก้นปูได้แล้วครับ ได้ทั้งหมดครับ ประมาณ เกือบหกสิบตัวครับเออเออเออไป ไปใส่เบ็ดกันครับผม
ขึ้นไปบนบนเลย
เฮ้ยลูกปลาชะโด พ่อมาดูดิ
เอาขึ้นไปบนบนเลย
โอ้โหโอ้โหจอมาเอาดิจอ
เอาขึ้นไปบนบนเลย เอาขึ้นไปบนบนเลยเดี๋ยวมันจะ
เฮ้ยลูกปลาชะโด
เนี่ยเดี๋ยวนี่น้องน้องลงไปตรงนี้น้องลงไปตรงนี้
เนี่ยเนี่ยมีน้องๆมาอยู่นี่เลยนะ
น้องลงไปตรงนี้
มีเด็กๆมาด้วย
นี่นี่เราเดี๋ยวนะเดี๋ยวโบจับให้เลย
รถกัดนะ
เดี๋ยวอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยพ่อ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 
พ่อพ่อเอาขึ้นบนบนเลย
พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไล่ไปทางนู้นเอาเด็กๆจับหน่อยเด็กๆโอ้มันก็กัดดิ
เอาขึ้นมันไป มันกัดด้วยเหรอพ่อ มันไม่กัด
เอาขึ้นไปบนบนเลย
เอาจับจับจับ เอาให้เด็กๆจับก็ได้โบ
ไปบนบนเลยปึ๊บ บนบนเลยบนบนเลย
เอาขึ้นบนบกอะ
นะเอาไปเร็วเอาไปเร็วน้อง
จับจับ
จับเอาเออ
เออ
ไหนดูดิ
โอ้โห
เก่งว่ะคนนี้
เฮ้ย พ่อ แล้วทำไมมันมาตรงนี้วะ
มันเยอะอ่ะ
อันนี้คือตัวเล็กเกินใช่ไหม
ตัวเล็กเกิน
ปล่อยมัน
ต้องตัวประมาณโอ้นู่น
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
อย่างไวเลยไปแล้ว
ไวมากเลยเมื่อกี้เนี่ยยืนตีเบ็ดอยู่ตรงนี้ ทีนี้เสียงตามตามตามอยู่ตรงเนี้ยนึกว่าอะไรก็เลยวิ่งมาดู
มันมันตัวใหญ่จะมางับมัน
เออ
หมายถึงว่าชะโดใหญ่อะรุ่นเนี่ย จะงับมันอันนี้ของแท้นะเนี่ย
อันนี้ของแท้เหรอ
เจ้าถิ่นนะเนี่ย
เจ้าถิ่นเหรอ
เออก็บ้านเขาอยู่นี่ ของแท้เนี่ย
<laughs> วันนี้เรามาแก้มือใช่ไหมพ่อเนื่องจากว่าคลิปก่อนหน้านี้นี่เราได้แต่บรรยากาศ
วันนี้มาแก้มือ ไม่ได้ ใช่ใช่
นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวรอลงดวงอาทิตย์อีกสักนิดหนึ่งได้ไหมพ่อ
เอาได้ได้ได้โอเค
อีกนิดเดียว
อ่ะรออีกนิดนึง
โอเค
เป็นอะไรพี่โบเอา
ปลาชะโดกัดกัด
มันหักแล้วเนี่ย
เออไม่อยู่เลยเนี่ย
อู้
หักเลย
ไปบอกพ่อไปบอกพ่อ
พ่อโอ้ยแล้วซ่อมได้ไหม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
โมแน่ใจกัน
นี่เอาของพ่อเลย
เอาของพ่อมาเอาพ่อมาของพ่อไม่หักหรอกเอามา
เอา เอาของพ่อ
ประกอบให้หน่อยพ่อมันกำลังกินเบ็ดเมื่อกี้เนี่ย
ทุกคนมาใส่เบ็ดเหยื่อปูครับวันนี้ทั้งเบ็ดห้าสิบหลังครับเหยื่อปูแบบนี้ครับทุกคนปูน้อยครับเนี่ย เหยื่อปูน้อยแบบนี้นี่อุ้ยสุดยอดของปลาคอครับเนี่ยเป็นครั้งแรกของการมาใส่เบ็ดเหยื่อปูณอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ครับ เดี๋ยวมันสิคำก่อนพี่น้องว่าแล้วฮอกอะไปเลยครับผมโอ้ของปูมันไตเนาะไปช่วงนี้ เพิ่นปล่อยน้ำไปใส่เข่าหน้าปังครับพี่น้องน้ำมันลดอย่างแบบหวบหาบเลยนี่ปลามันจะขึ้นมากินแมงพี่น้องเห็นแมงไหมครับเนี่ยแมงบินเต็มเลยครับมือนี้นี่ถ้ามือใดแมงออกได้หลายปลาจะขึ้นมาทันทีพี่น้องครับไปมาแล้วก็ไปเลยครับลุยเลย พอดีมือนั้นเขามาใส่เหยื่อแมงสดิ้งครับเขาใส่ฟังพุ่นครับเปลี่ยนแนวนะครับเพราะว่ามือนั้นใส่ได้ปลาประมาณห้าหกตัวครับบ่ค่อยหมานปานใดครับแต่กับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่มือนี้เขาเห็นว่าไฟฟังนี่ครับเนี่ยน้ำกำลังลดมือที่เขามาใส่เหยื่อแมงสดิ้งมือนั่นนี่ ตรงคู่ตรงนี้นี่บ่เห็นนะครับคันแท้ตรงนี้มือนี้เห็นแล้วครับเพราะว่าน้ำถือปล่อยออกไปแบบอย่างรวดเร็วปลาขึ้นมาเนี่ยนอนมึงแมงครับเนี่ยแมงบินว่อนบินเต็มเลยครับไปไปแล้วก็มา ใส่เบ็ดเหยื่อปูครับทุกคน เอาเร็วเหยื่อมาหน่อย
ครับ
โอ้ยผู้ช่วยไหม มาเอาปูจับปูมา
ตอนนี้โบเป็นตากล้องนะห้ามยุ่งกับโบนะ
อ่าตากล้องจะขี่กระเตือกนะครับ
อ๋อไม่ขี่กระตึกแน่นอน
ถ้าเกิดว่ามันเหลือเกินเท่ากับพันตัวนี้ขึ้นเล็กน้อยครับเป็นเทคนิคเป็นสูตรครับ เนี่ยทุกคนเนี่ยให้มันลอยดิ่งดิ่งแบบนี้ครับเหยื่อปูไปไป อย่างไวให้ไวให้ไวทางนี้นี่คือมันเป็นร่องน้ำครับเป็นคลองน้ำปลาขึ้นมาแน่นอนครับเนี่ยการใส่เหยื่อปูนี่อย่าไปใส่ลึกทุกคน ใส่ตื้นๆครับเพราะว่าปลาเนี่ยตอนกลางคืนมันขึ้นมาครับพี่ครับปลามันขึ้นมาหากินแมงกินปลาน้อยกินปูนี่ครับให้มันลอยดิ่งๆอยู่แบบนี้ครับการใส่เบ็ดเหยื่อปูนี่สูตรเทคนิคนี่คืออย่าไปกวดออกเป็นแปลนนะครับพ่อแม่พาลุยนี่เคยเห็นคนใส่เบ็ดเหยื่อปูนี่คือไปกวดไปแตงออกเป็นแปลนป่ามันละแวงครับทุกคนต้องให้เป็น
ธรรมชาติ
ให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดการใส่เบ็ดปลาจะได้มาระแวงปะว่าแล้วก็ไปครับไม่ต้องเสียเวลามันดีมืดก่อน โอ้ตรงนี้สวยมากนี่นี่นี่ตรงนี้โอ้
อู้ปลานิลปลานิล
อันนี้เป็นเขาเอิ้นว่าเฉียงปลานิลทุกคนครับเห็นไหมครับนี่
อ๋ อ
โอ้ยครับภาษาภาคกลางเขาเอิ้นว่าหลุมปลานิลครับนี่หรือว่าเฉียงปลานิลนะครับนี่แต่ว่า เขาก็ใส่เบ็ดเหยื่อปูครับแต่ว่าส่วนมากนี่ปลานิลมันก็บ่ค่อยกินปูหรอกครับเขาอาศัยปลาช่อน เขาเอิ้นว่ามันเป็นโพนครับ ภาษาภาคกลางอาจจะว่าเกาะกลางแม่น้ำครับเกาะกลางแม่น้ำเล็กๆนะครับเนี่ย แบบนี้แหละครับเนี่ยปลาคอเนี่ยครับมันมากมากครับอ่ะวันเราก็จัดการเลยครับ ลุยเลยนะครับนี่ไปใส่ในเกาะครับ
น้ำอุ่นน้ำอุ่นครับ
ตากล้องเมื่อกี้คุณเห็นปลาช่อนหรือขึ้นตรงไหนใหญ่ๆนะ
ใช่ใช่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตัวใหญ่
ใหญ่มากไหม
ใหญ่
โอ้ยสุดยอด โอ้ยเร็วๆเนี่ยแปน โอ้ ตากล้องไหมมากับแม่ดีกว่าแบบเนี้ย
โอ้โหนี่โบ้พาลุยถ่ายให้เลยนะ
โอ้ยสู้แม่แรมโบ้ไม่ได้
เอาเหรอ
สู้แม่พาลุยไม่ได้เนี่ยขี้กระตือคักตากล้อง
เออ
ชักช้าเนี่ยไม่ทันใจเลย มันจะมืดมันจะมืดเบ็ดเขายังเหลืออีกหลายอยู่ครับบ้านเดี๋ยวพ่อเคืองอยู่ทุกคนครับเนี่ยไปเขาอยู่ใช้ไปตามแนวนี่แหละครับเนี่ยตามแนวที่ว่าน้ำมันหลดลงใหม่ๆนะครับอ่ะ ไปไปเลยมาให้ไวให้ไว โอ้ ลึก โอ้ ระวังนะตากล้อง ลึกตรงนี้ลึก
ฮะ ลึกเลยเหรอ
มันเป็นคลองน้ำไหลตัดไปนี่สิ
โอเค
โอ้
ลุย
โอ้ โอ้ ยิ่งหนาวอยู่ด้วยมันหนาวมาก อย่าแรงเดี๋ยวป่าไม่ตื่น
เอาจริงๆนั่นคือตากล้องโบ้นะครับ เดี๋ยวโบ้เป็นตากล้องก่อนตอนนี้
โอ้มือนี่แมงหลายครับ ถ้าถ้าแมงออกได้หลายทีนี่ป่าออกนี่
เอามือนี่เอา feel แบบมืดๆจังน้อยนะครับเนาะ เขาสิแบบไทยให้มันมืดๆแสงกำลังงามๆจังสินี่
แล้วเหรอครับทุกคนครับสำหรับการมาใส่เบ็ดเหยื่อปู หกสิบหลังครับก็นี่ประมาณ สองทุ่มครับโดยประมาณเขาจะสิมายามเบ็ดรอบแรกนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้มันมืดแล้วครับมืดพอดีครับเนี่ยปลากำลังจะขึ้นมาจากน้ำลึกครับเนี่ยปลาอยู่น้ำลึกมันจะขึ้นมาหาฟังแบบนี้ทุกคนครับเนี่ยมาเห็นปูเนี่ยบ่เหลือครับมือนี้รับประกันว่าเหยื่อมือนี้สุดยอดอากาศสุดยอดครับมือนี้มันบ่ล้มครับปะสองทุ่มครับพี่น้องจังคอยมายามเบ็ดปะ
พ่อพ่อ ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้ว
จะสองทุ่มแล้
แสดงว่าใกล้
จะสองทุ่มแล้ว
วจะ
ถึงเวลาแล้วนี่
ใกล้แล้ว
ใกล้ถึงเวลาแล้วไปไปดีกว่าไป
ไปเลยป่ะ
ไปยามดิ
พยายามเลย
เออเพราะว่าเพราะแต่มืดปุ๊บนี่ปลาคอนั่นมันมาหากับเหยื่อแล้ว
โอ้มันงับเยอะแล้ว
เมื่อกี้เห็นปรากฏว่ามีแมงมาเมื่อกี้นี่
มีแมงเต็มเลย
แมงเยอะไหม
แมงเยอะมากครับ
อ่าแมง
วันนี้ได้ปลาแน่นอนถ้าแมงเยอะเชื่อพ่อโดยประสบการณ์
เอา ถ้างั้นถ้างั้นรออะไรล่ะ
ไปไปสิลุย
ว่าคิดฮอดแม่เนาะ
ไป
เออ
แม่ปฏิบัติธรรมอยู่ไป
ไป
โว้
มันคืออะไร
โบอุตส่าห์ตกใจ
นึกว่าตามันเหลี่ยมมามามันคือกบมาโบนบ่เขียงขาด
เออ
โอ้
<laughs> อ่ะโอเคไปพยายามเบียดเขา ไหนล่ะ
ตากล้องมาสิ
ไหน
เนี่ย
โอ
เสียดายไหม
้ เดี๋ยวเราใส่ได้ประมาณสองชั่วโมงเนาะ
สองสามชั่วโมงแล้วเนี่ย
เออ
นี่ไหมเนี่ยถ้าถึงเช้านะเนี่ยเรียบร้อย
เรียบร้อยแต่
พอดีเรามีธุระ
เรามีธุระอ่ะโอเค
โอ้เสียดายเสียดาย
เสียดายเสียดาย
งานด่วนจะไปดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่จังหวัดอุดร
<laughs> โอเค
ไป
ไปตากล้องไปหาพระเอกนู่น
เด็กโตวะเนาะนี่เนาะโอ้เสียดายนะเห็นไหม
มันต้องดึกๆหน่อยพ่อ
ต้องเช้าเฮ้ยโบ
ฮะ
ดึงนี่นะน่ะ
อุ้ย โบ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 ขอได้ไหมตัวเนี้ย
เนี่ย มัน
ขอจะเคลียร์เนี่ย
ไม่มันใช่ไหม
บ่หูละแต่ว่าบ่เคยยามเบ็ดแม่มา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 
ไปหน่อยสิ โดนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวส่องไฟมาสิเฮ้ยเฮ้ยหางหาง
โดนเปล่า
เมียนบ่
มีหางพ่อ
ปลาหยังวะ
ดูดูเดี๋ยวโบจะโชว์สเต็ปให้ดู ตะกล้อง
คือไม่เห็นโอ้
มีมีมี
ไหนโอ้
นี่
อู้
ตัวแรกแหกมัน
โอ้โ
โอ
โอ้โห
้ ย
หเฮ้ยพี่โบ
ดึงขึ้นดึงขึ้นดิดึง
เดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยวมันจะหลุด
เอาพ่อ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 
โอ้
เดิน
พ่อ
ย
ดึงมาฝั่งนี้ดึงมาฝั่งนี้
แบบนี้หลุดได้ง่ายๆนะเนี่ยมันต้องทำแบบนี้ขึ้น
เดี๋ยวมันจะหลุด
เฮ้ย
ฝั่งขึ้นฝั่ง
ตัวใหญ่ไหมเนี่ย
โอ้ยอย่างงามบ่ใหญ่บันไดวะ
ใหญ่ปะ
หลุดปนหลุดปน
โอ้โห
หลุดปนวะนี่
โอ้ว้าว
โอ้โหโคตรใหญ่เลย
โอ้โห ทุกคน
ไหนพ่อ
ตัวแรกแหกห
โอ้โ
ว้
มานครับโอ้โห
ห
าว
โอ้
โอ้
อย่างงามครับ
งามไหม
งามงาม
งามอย่างสวยงาม
แต้มแรกครับทุกคน
แต้มแรกครับ
โอ้โห
แต้มแรกแหกหมัน
อ่ะ โอ
เฮ้ยพ่อพ่อดูหน่อยดูหน่อยโอ้โห
้ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยทุกคน
โอเค
อ่ะ
สุด
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวผ่านไป
อ่า
สุดจัด
ฝั่งนี้นี่น่าลุ้นครับ โบชอบเพราะว่าอะไรรู้ไหม
โอ้เขียงปลานิ้นบางนี่เนี่ย
เขียงมันนี่ว่าพ่อ
โอ้
คือย่ำมือแรงเนี่ยมันจะมีไอ้หน้าหน้าพม่าตีเบ็ดนะพ่อเนาะ
ลูกปลานิ้นน้อยเห็นไหมนั่นน่ะ
ตีเต็มเลยมามามา
เนี่ยลูกปลานิ้นน้อยเห็นไหมน่ะ
โอ้
สามตัวน่ะ
เห็นไหมเห็นไหมตากล้องดูดิถ่ายได้เลยถ่ายได้เลยข้างล่างเนี่ยลูกปลานิลน้อยไป
ลูกปลานิลน้อย
ไม่
เออ
อ๋อ
ส่องไปดิลองส่องไฟใส่ดิเห็นไหม
อ๋อ นี่
ไม่เห็นอ่ะโอเคปะ
ต้องสองเฉียง
โอ้แม่งไรครับเนี่ยโบรอลุ้นฝั่งนี้อย่างเดียวเพราะว่าคนตีเบ็ดฝั่งนี้เยอะ
เฮ้ยดึงมามา
ฮะ หุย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 
เฮ้ย เฮ้ย
หุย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 มาแล้วครับทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าเดี๋ยวมันจะหลุด
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ฮะ
เดี๋ยวมันตื่น
มันไม่ถูก
ไม่ถูกเฮ้ยพ่อพ่อ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ยถือไว้ถือไว้
เฮ้ย
ของแท้ของแท้ ของแท้ตัวนี้
โอ้โห
หุย
พ่อดึงมาพ่อดึงมา
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่อย่าพึ่งดิ
โคตรใหญ่เลยโคตรใหญ่
โอ้โห ชะโดหรือเปล่า
โอ้
เดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยว
โอ้โห
มันลึกนะตรงนั้นมันลึก
ตื่นเต้น
โอ้โห
พ่อดึงมานี่เลยพ่อดึงมานี่เลย
ยังยังโอ้โห
โอ้
เต็ม
เท่านี้เลยจอหัว
โอ้โ
โอ้โห
แล้วก็ปั้นเลย
ห เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ตัก
ที่ตัก
มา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 ดึงมานี่เลยพ่อดึงมานี่เลย
ไม่มี อู้มันตัวใหญ่มากจอมันมันดิ้นทีเดียวไปเลยนั่น
โอ้โห
อู้
ว้าวโอ้ยตามขาโบ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
เดี๋ยวมันจะหลุดพ่อเดี๋ยวมันจะหลุด
มันตามขาโบด้วยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหเดี๋ยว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 
เดี๋ยวมันจะหลุด จับเชือกเลยพ่อ
ฮะ
จับเชือกเลย
ไม่ได้ไม่ได้จับเชือกมันจะตึงสิ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห
ตามขาป่ะบังหันโบ
เฮ้ยตัวโคตรใหญ่เลยตามขาตึกเลยหนักแข้งนี่แหละ
เดี๋ยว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 เอา
เฮ้ย
เอาจริงจังหน่อย
ก็จริงจังเลยล่ะ
โอ
พ่อดึงขึ้นมา
้
จอจอตอนเราตีเบ็ดทำไมมันไม่กินวะ
ฝั่งนี้ดิ ใช่
ได้ไหมพ่อเอามามันสิรุดแหม
ดึงมาฝั่งนี้เลย
คุมแห้งบ่ได้
เอาบ่
วิธีเอาปลาถ้าคุณไปคุมแรงๆเนี่ย
โอ้ โห โคตรใหญ่
อันนี้ผมยังไม่เห็นนะ
ผมเห็นแล้วเนี่ย
เนี่ยตักปากบ่ออกมาน้ำ
พ่อมันลึกนะพ่อ เอาขึ้นมาเร็วๆไปไปไปในจังหวะนี้แหละไป
อือ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ทุกคน
โอ้ย
ปาดกว่าจะเอาขึ้นได้ครับ
ปลาช่อน
อย่างไงเลยครับทุกคนครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้
ว้า
โคตรใหญ่อู
น่า
นี่เ
้
น่าจะ
อาแขนใส่ที่เอาแขนใส่ที่
ไซโล
โอ้โหโลแน่นอน
โอ้โห
ไซโล
โอ้โห เนี่ยเนื้อปูเนื้อปู
แต่ว่าแต่ว่า ไอ้สองมือว่าหันทีเด็กน้อยมาตีเป็นมันมาได้ไซโลประมาณห้าโตหุ่นดิ
โลครึ่งเขาได้ตัวเราโลครึ่งอ่า
บ่น่าที่ประมาณไซเนี่ยที่เขาได้เนาะ
อ่าประมาณนี้แหละ
อืม
เด็กๆเขามาตีเบ็ดครับ
โอ
ว้าว
้
สุดยอดครับตัวนี้
สุดยอดเอ้าถ่ายภาพหน้าปกถ่ายภาพหน้าปกกับตัวนี้อ่า
เดี๋ยวใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
อ่านิ่งๆเลย
โอ้
เอาใหม่พ่อ
พอปิดตัวนี้ก่อน
เอาพ่อปิดก่อนนะ
พอยกยก
อ่ะ มาอันนี้ไม่ต้องตัดเลยถ่ายอย่างนี้เลย
โอ้
นิ่งๆนะเดี๋ยวไปแคปเอา
โอ้โห
สุดยอดโอเค
เอาใส่เนื้อใส่ล่ะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวโบ้ไปแคปเอาไม่เป็นไร
โคตรใหญ่
เอาแล้วนะปิดนะใส่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะอุ๊บออกโอ้ตัวนี้คือแห้งถึงต้องตัดได้โบ
ฮะ ตัดเลยบ่
ตัดสิมันกินลึกปลดมาได้ เดี๋ยวมันกระโดดออกสินี่
ใส่ใส่
อือหือ
นี่แม่เสียบเข้าสองรูนี่แม่
อ๋อ
เนี่ยมันจะมีสองรูตรงนี้เหมือนกันนี่ไป
อ๋อ วิเบ็ดเราไปที่ก่อนได้ไหมพ่อเพราะว่าเขาที่ยางกลับมาอยู่แล้วไหมแม่นบ่
ได้สิ โอเค
แมลงเยอะมาก
ปักไว้ดีแล้ว
ไปโอ้ ป้าขันเขายาม
ไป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 พี่โบไปไป
ทอดเตียงมันที่ไม่ได้ราคาไปถึงตีเฟียมนี่
อุ้ยกี่กิโลแล้วน่ะพี่โบ
อุ้ยน่าจะประมาณ สองครึ่งถึงสามได้แล้วเนี่ย
อ๋อ
สองตัวหัวจะได้สองตัวแล้วเนี่ย
เออ
อุ้ย
เนี่ยผมบอกเลยว่าฝั่งเนี้ยน่าลุ้น
โดนไหมโดนไหม
ไม่โดน เนี่ยตากล้องคุณถ่ายมุมนี้มันเยอะแล้วทีนี้ไปถ่ายฝั่งนู้นมาทางนี้ไป
เออ
นู้นไป อันนี้แหละพ่อ
อันนี้คือๆอยู่
ซื่อๆอยู่
แต่ว่าจะลงไปนั้นมันลึกนะเนี่ย
บ่เหลือ
มันตื้นนะทำนี่ซื่อ
ฮะโอ้โอ้
เอาเอาเอา
ลึก
ตากล้อง
หือ
คุณมาดูน้ำ มาดูนี่เร็ว
มันลึก
ไม่จะให้ดูว่ามันใสขนาดไหน
นี่
มามาดำน้ำสบายเลย
นี่ดู น้ำใสมาก โอ้หมายนี้ถ้าใครมาดำน้ำหาปลานะเข้าปากทูบเหรอ
เออ มามา
ไหน พ่ออยู่ไหนแล้ว
นี่
นี่ไอ้โพนนี่แหละ
พอใส่สองหลังเลย
ลุ้นโพนนี้เลยอ่ะกล้องนี้ว่าไงกล้องนี้ว่าไง
บัวมาเฉยใส่ โอเค
ฮะ
อุ้ย
โอ้โหนี่นั่นน่ะ
อุ้ย คุ้ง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 
โอ้โห
เอาหลังนี้ก่อนมั้ง
คุ้ง คุ้ง
เร็วเร็วเร็วพ่อพ่อพ่อเร็วเร็ว
เอาหลังนี้ก่อนเอาหลังนู้นก่อนเลยเลย
เร็ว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 
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
เอาหลังนู้นก่อน
ไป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 
มันติดรุด
โอ้อยู่ไหมเนาะนี่เอาไฟไฟตากล้อง ไฟไม่เปิดขึ้นสูงๆหรอไฟ
เปิดไฟขึ้นอีกได้ไหม
เปิดไฟขึ้นอีกได้ไหมเนี่ย
ตากล้องให้พ่อเปิดให้
เปิดเปิด
โอ้ยไฟไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอา
อ่าเดี๋ยวโบจัดหาให้ใหม่นะพ่อนะไฟนะ
อืมเออ
เออเราจัดหาให้
เอาเอาเอาโบเอาพ่อถือตัวนี้เอาโบ
เออ
ฮะ
ลองลองดู
โบลองบ่
มันอยู่ไหม
มันอยู่บ่ล่ะ
เดี๋ยวนะ
เออ
เฮ้ยล่ะพ่อ
ถอดถอดเบ็ดก่อนเลยอันดับแรก
เฮ้ยไฟ ไฟมาใกล้ๆหน่อยเออ
ถอดก่อน ถอดก่อนนั่นแหละแล้วเอามือล้วงไปดู
โอ้โห
ฮะ ว้าว
อยู่ปะโอ้โห
เฮ้ยนี่มันปลาหรืออะไรวะเนี่ยงู
เอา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 
งูงู
เฮ้ย
บ่แม่นงูป่าคอยป่า
ฮะ
รุ่นใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกล้อง
ปลาอะไรนะ
ถือ
ตะกล้อง
ถือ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 
ตะกล้องมานิ่งๆก่อน
ไหนไหนไหน
ถือถือถือนะ
ตะกล้อง คุณเห็นไหม
ถ้า
โอ้โห
ถ้ามันดิ้นมีโอกาสหลุด
ปลา
ฮะมีโอกาสหลุดมีโอกาสหลุด
โอ้โหโคตรใจ
มีโอกาสหลุด
อุ้ย
ใช้ใช้อันทางใดดินทางไหนเฟรม
ปั๊บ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 
เดี๋ยวเราดินดินอยู่ทางไหนตะกล้อง
เอา ส่องมาทางนี้หน่อยสิ
สองสองทางนู้นดิ
นี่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 
คุณคุณบอกเฟรม
ครับค่อยๆไปพ่อ
เอาเอามา โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อย่าอย่า
โอ้โหตัวนี้ไงก็ไงก็ตัวมหัน
โคตรใหญ่เลย
โอ้โหโอ้โห
ตัวเท่าแขน
โอ้โห
ใหญ่
พอพอค่อยค่อยลาดไปค่อยลาดไปค่อยลาดไป โอ้โห
ว้าวโคตรใหญ่
ไปวัดพญานาค
โอ้โห
พญานาคน้อยวะนี่
ตอนแรกอะผมว่ามันหัวงู
เนาะนึกว่างูเนาะ
แมนมันใหญ่โพดแมนมันหัวงูเหลือม
เออ ต้องเอาไฟมาให้พ่อใหม่เลยนะเนี่ย
ปาด
โบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวโบจัดหาไฟให้
โบลงไป
โอ้
จังหวะได้ยังได้ยัง โอ้
โอ้โห
ว้าว
โห
อุ้ยพ่อพ่อ
โอ้โห
เดี๋ยวมันจะหลุดเดี๋ยว
โอ้
โอเค
มันจะหลุด
โหโอ้โห มันมันคุ้มอะไรที่ลูก
พ่อเอาเข้านี่เลยได้ไหมเอา
ไม่ได้เนี่ยเอาขึ้นฝั่งสิ
ยกใส่นี้
เอาขึ้นฝั่งเลยเอาขึ้นฝั่งเอาขึ้นฝั่ง
ป้า
โอ้โห
อู้นี่จะมีสอง
โอ้โหน่าจะมีสองนะเนี่ย
โอ้โห
นี่น่าจะมีสองโล
ไหนเฟรมอยู่ไหนนี่ครับอยู่นี่
โอ้
พอเอาไปเอาไป
โอ้โห
ว้า
โอ้โห
ว
โอ้โห
ว้าว
โอ้โห
ของแท้เอาขึ้นอีกขึ้นไหมกันนะ
โอ้โห
เอาขึ้นมาพี่
โอ้โห
เฟรมเอาขึ้นทั้งที่ลูก
โคตรใจอ่ะดูพี่โบ
เฮ้ยเหยื่อปู
โคตรใจเลยพี่โบ
เหยื่อปู
ตัวนี้เนี่ยเฟรม
ปาด
เห็นไหมลูกเนี่ยเห็นครับเห็น
พ่อพ่อ
หุยถ้ามันกินเบ็ดเรานะไอเบ็ดเตี้ยปลอมอ่ะ
พ่อ อันนี้คือปูตัวใหญ่ไงเนี่ยที่เราใส่อ่ะ
เอาใช่ไหม
แมน
ไอที่ว่าปูตัวใหญ่เหรอ
ใช่ใช่
เขาเอิ้นว่าเหยื่อใหญ่ก็ได้ปลาตัวใหญ่
พ่อพ่อดูดิเอาเอาขึ้นดิเทียบใส่แขนหน่อย
อือ โอ้ถ่ายหน้าถ่ายหน้าปกถ่ายหน้าปก
เอาเอาเข็นแขนโบเลย
ถ่ายหน้าปกอันนี้สวย
แขนโบ แขนโบแขนโบนี่
คนละอันเลยคนละแนวเลยนี่
โอ้โห
โอ้สุดแขน
โอ้โห
สุดแขนหมับ
ปาด
ใหญ่กว่าตัวมหันปะ
ใหญ่กว่า
ไหนดูกล้องนี่ดูกล้องดูกล้อง
ดี โอ้โห
ดูกล้องหน่อย
เอาเดี๋ยวถ่ายภาพปกพ่อเดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยวแป๊บนึงเด้ออ่ะพ่อพ่อต้องจับให้มันสวยๆนะ
โอ ย
อ่ะ
อ่ะมาถ่ายหน่อยเดี๋ยวสอนพ่อทำช่องไปด้วยนะครับตอนนี้
โอ้โห ดู
มา
ดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
สอนพ่อทำช่องได้แต่อย่าสอนพ่อใส่เบ็ดนะ
โอเคอ่ะนิ่งๆนะ
ดูกล้องหน่อยกล้องอยู่ข้างบนกล้องอยู่ข้างบนเออ
เอาเหรอยิ้มยิ้มยิ้มเดี๋ยวไปแคป้เอา
เอ ย สามสองหนึ่งอ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
โอเค
โห
เอาเปิดดิโว้าว
ไหนๆขอดูชัดชัดหน่อย
โอ้โ
ป๊อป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 
ใหญ่
ห
อันนี้ปลาช่อนเหรอพ่อ
ปลาช่อน
ปลาช่อน
โอ้โห
น่าจะเกือบสองเนาะสองโล
โอ้โห
ปะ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 
อุ้ยกลับบ้านดีกว่าพ่ออันนี้เอาไว้นี่ละ
ว้ายต้องเอาหมดที่พรุ่งนี้ไปอุดร
ฮะ ก็เอาไว้นี่ละกันนะ
โคตรใหญ่
ไม่ได้พรุ่งนี้เบ็ดก้อนอีก คนก็มาเอาที่
โอ้
อันนี้ก็ต้องตัด
เอาทำไมตัดอ่ะทำไมไม่เอาออกอ่ะ
มันเข้าลึก
มันกินลึกมันกินลึก
อ๋อ
ไม่เห็นดวงเบ็ดเลย
อ๋อ
อือ
มันไม่เห็นดวงเบ็ด
เออบ่เสียดายบ่
หือ
เออเราทำใหม่สิ
ป๊าด
เสียดายปลาดีกว่าสินะอ่ะ
โอ้
เจ้าต้องล็อกดิ
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
โบ ต้องล็อก
มันบ่ออกหรอก ตะกล้อง
บ่ต้องล็อกที่
ฮะ
มาดูนี่
อุ้ย
ต้องล็อก
เห็นไหม
ของแท้
โอ
ของแท้
ของ
้
เอากล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วยเป็นไง
ของแท้ว่ะ
ต้องเฟรมด้วย
ของแท้ไหม
สุดยอดครับสุดยอด
โอ้
ปัดโถ
อุ้ยผมไม่เคยเห็นปลาช่อนใหญ่ขนาดนี้เลยนะเนี่ย
จริงเหรอแต่พ่อนะเห็นบ่อยผมก็เห็นบ่อยแล้วเพราะว่าผมก็ใส่เบ็ด
จริง
ก่อนที่จะมาเป็นโบ้ไม่ชอบนี่ก็ทำช่องใส่เบ็ดกับเหมือนกัน
อือหือ
พ่อมาทำที่หลังนะเนี่ยพ่อเนี่ย
เอาเอาแล้วแล้วแล้วอันอื่นนะ อันอื่นนะ
เอาอีกนี่ไปก็ไม่หมดนะเนี่ย
อันอื่นอะไร เอาไปยังไงบ่เอาเบ็ดตี
โอ้
โอ
<laughs> โอ้
ได้ปลาใหญ่บ่เอาฮอตเบ็ดพี่น้อง
ยเนาะ เออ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 
อ้าวโบถือถือเบ็ดนั่นพอ
เอาซองมาทางนี้เอา
เดี๋ยวพอ พอพอกูไปได้เดี๋ยวปูจะหนีบมือ
เอา กูสิหนีบมือพะนะโอ้พอแล้วครับเนาะเป็นลูกใหญ่ทำไดสี่สามสิบแล้วก็เป็นห่วงคือเก่า เออเอา
ปูสิหนีบมือบ่เป็นห่วงอยู่แต่หาแต่เงินใหม่ก็พอ
โอ้
ไป
ตัวเนี้ยพ่อหาหาเก่งก็โบอีก อู้ เฮ้ย
อู้ขันขันเขาได้ยามจักสองสามรอบเนาะ
พ่อพ่อ พ่อว่าถึงห้าไหม หากว่า
แม่นบ่
เนียน
โอ้มันก็หนักถังด้วยป้ามา
ปาด
เอาบ่
เออ
แล้วเขาเบ็ดเอาเอาเบ็ดปักไว้ข้างทางนี่เนาะ
มันเดี๋ยวอย่าลืมนะเดี๋ยวพ่อด้วย
เออกับเขาก็จะยางขึ้นมันหนีได้หรอ
เออลืมต้องเตรียมยานอนไว้เด้อ
โคตรใหญ่ทุกคน
ใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่
มากลับรถพ่อไม่เอาหรอก
ว้าย เปล่าถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เรามายามนี่ไม่เป็นไรอันนี้พรุ่งนี้เราไม่น่าไม่ได้มายามต้องไปธุระ
อ่ะ
นี่เก็บ
พรุ่งนี้ก็จะไปใส่เบ็ดแข่งกันกับพี่ยศพินโยครับพี่น้อง ตีหน้าดินหาเบิ้งคลิปได้เลย ไป เดี๋ยวไหนอันนี้
ช้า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 
อันนี้รอน
ช้า
รอน
ผมตื่นเต้นเนี่ย
รอนรอนนี่ภาษาลอยเอ็ดเด้
หลอนไปมาทางไหนพ่อ
เอาเกมก็เรื่องพวกก็ต้องอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังในรอนเนี่ย
เออ
หลอนก็คือ
หลุด
เหยื่อมันเบิดแม่พี่น้อง
อ๋อ
เออนั่นละ
โอ้
หลอนอาตะกล้องไปทางคุณนะบักกันนะ
ไหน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 
ทายสวนมาทางนี้น้ำ
โอเค โอเคช้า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 
อย่าทายแต่มุมเดียว อันนี้อันนี้คือแนะนำพ่อไปไปน้ำเด้อ
ครับ
เวลาพ่อทายเนี่ยเมื่อเป็นสียางตามหลังตลอดดิให้ไปยางข้างหน้าน้ำยางข้างขางน้ำ
ครับ เอาเหรอ โอ้
แมนมันจะได้มีมุมให้เขาเบิ่งน้ำแน่
หัวหัวไปได้วะ
บ่ได้หัวดอก
นี่
ให้มันคือจังเฮาเฮาบ่อยากเบิ่งคลิปไปพ่อ
โอ้นี่หรอ หล่อนวะ
ขันท้ายแต่ข้างหลังไปสิมันบ่งามดิ
เอ๊ะ
เออก็มีทั้งหน้าแน่ทั้งขางแน่
โอ้ โอซี
เอออันนี้
โอซีเป็นไงสอน
คือโบเนี่ยมาแนะนำพ่อให้ช่องนะครับเนาะ
ครับ
บอกวิธีการถ่าย insert การอ่าจัด footage ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยไหม
บอกบอกวิพอใส่เบ็ดน้ำบ่
บอบอบอกว่าได้ดอกเซเบสเนี่ย
ตีไป
ไอ้ตะกล้องสิไปทางไหนกันเนี่ย
แต่ก็จะไปลงไปในน้ำเลยนะน้ำลึกนั่นน่ะ
เอา เอา อุ๊ย
ขึ้นมาทางนี้ไหม
คืออ๋อ
โอ้
ดูแต่กล้องไง
ตะกล้องตะกล้องเยี่ยมเยี่ยมโบชอบ
<laughs> ดูแต่จอไง
พ่อเบ็ดมาพ่อ อู้หนักเหรอ
เอา
ผมว่าพี่โบต้องจัดสปอตไลท์ให้พ่อสักอันหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีไฟถ่ายคลิปอยู่
อ่ะ
จริงๆอ่ะของเราอ่ะมีเยอะไหม
ใช่มีเยอะ
มีโคตรหลายแต่ว่าแห่งบ่ได้เอามานำฮะ
โอ้
อู้
โอ้
อู้
นู่นน่ะ
อู้
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
คาตะเวา
อีกแล้ว
โอ้โหโชว์
อันนี้โบขอโชว์ skill ได้ไหม
พี่โบพี่โบไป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 
โชว์โชว์หน่อยโชว์
อันอันนี้เหยื่อใหญ่นะพ่อ
โอ้โห
เหยื่อใหญ่เหยื่อใหญ่อันเนี้ย
ตัวใหญ่ป่ะโบนี่
ฮะเดี๋ยวบ่เห็นได้เห็นไฟอยู่นี่
ตัวใหญ่ป่ะ เอาไฟก็ส่องไปใกล้ๆหน่อยสิไฟคุณ
อุ้ย
ไฟส่องให้ก้อน
เมีย
ไปไปดีไปดีไป
แหม
มัว
เลย
มันบ่เห็นปลา
แบตเมีย
อ๋อเห็นแล้ว
ส่องไปเลย
เนี่ย
ป้าป้าโบอย่าไปส่องใส่ตัวมันมันไม่เห็น
เอาบ่
โอ้โห
โอ้โหระวังนะอย่าให้มันหลุดนะ
ว้าว
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ
ต้องทำให้คันเบ็ดให้โกงๆดิ
โอ้โห
เฮ้ย
วิธีเอาปลาให้เบ็ด
ฮะ
ทำคำเบ็ดแบบนี้
แน่พ่อพ่อ
เอาอ่ะ
เออเบ็ดค่อยๆลากขึ้น
ต้องสอน
มา
อ๋อ
เดี๋ยวพ่อพ่อ
จับเลยเนี่ย
ว้ายอย่าไปจับ
เอาดิจับดิ
โอ้ โอ้เดี๋ยวดิโอ้
มันเขี้ยว
ยานมันหลุดพี่น้องโอ้อันนี้ปลดได้อยู่บ่
โอ้ อันนี้
ได้พ่อ
โอ้
ปลดได้อยู่นี่
บ่ได้ปะ
ปลดได้อยู่
ปาด
อ๋อ
บ่ใหญ่ไปไหนดอกนี่
บ่ใช่ไปไหน
อันนี้ไม่ค่อยใหญ่ไม่
ปล่อยบ่
วุ้ยปล่อยยังไงเนาะ
ไม่บอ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  บอต้องปล่อยบอต้องปล่อย
คันว่าตัวน้ำสองนิ้วก็สิปล่อยอยู่ดอก
อุ้ย
เอาคือบอกให้พ่อปล่อยน้ำกัน
โอ้โหกับปล่อยกันเพราะว่า
ตัวน้อยที
แมนนะคือคือเดี๋ยวถ่ายถ่ายอ่า
อ๋อ
แอด
จักตัวที่เท่าไหร่แล้วนี่
ตัวตัวที่สี่
ตัวที่สี่
อ่ะ
มันเฮ้ยมันพ่อตัวนี้เมียป้า พ่อ พ่อเพิ่งเห็นเนี่ย
พ่อเอาลงไปตากล้องมาถ่ายตรงนี้อีกสักลูกหนึ่งดิ
มันมาถ่ายตรงนี้
ครับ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 
ถ่ายถ่ายให้จะดูสิ
คุณเห็นหัวไหม
นี่ นี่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 
เห็นหัวปลา
เห็นหัวปลาไหมสองตัวนะนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
โอ้โห
อืม
โคตรสุดเลยอ่ะแล้วทีนี้กล้องนี้มา
สุดพอนั่นสุดพอนั่น
นี่เห็นไหมถ่ายใกล้ๆเลยครับถ่ายใกล้ๆเลยอ่ะขอไฟหน่อยขอไฟหน่อยมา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  มาขอไฟหน่อย
เห็นป่ะ
อ่ะยัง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  โอ้โหดูดูหัวตัวนี้นี่กับหัวตัวนี้โอ้โหโคตรสุดเลย
อืม
มันเสียหาโลติโบ
เออแมนอยู่ อ่ะก็คือว่างหันนะครับพี่น้อง
ปิดปิดปิดเลย
ไอ้ที่ที่ว่าข้างไว้นะที่ว่าปล่อยปลา
เออ
โบแนะนำพ่อพ่อนางควันบอกว่า ต่อไปเนี่ยเวลาพ่อมาหาปลาเนี่ยให้พ่อ อ่าหาปลาหน่อยมานำเด้อ
โอเค
ปลาคอจักร้อยสองร้อยปลานิ่นจักร้อยสองร้อยตัวน้อยๆ
อ่า ตัวนี้น้อยนี่
เพราะว่าเขามาหาปลาแมันบ่เขาเขาเอาไปแล้ว
เขามาเอาแล้ว เขาก็ต้องมาปล่อยมั่ง
ก่อนก่อนใส่เบ็ดพ่อกับปล่อยเลยแต่ว่าก็ว่าแม่นสิชูคลิปดิ
อ่ะได้ ดี
กะหาลังคลิปแหมเออ
อ่าได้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 คือหมายถึงว่าเราต้องเอา
ปล่อยน้ำ
ปล่อยเผื่อกินมันหน้าเนาะไม่ใช่จะมาเอาอย่างเดียว
แมน ถูกต้อง
อ่าโอเค
พ่อก็ไปหาที่ตลาดนะปลาลูกคอกน้อยนะ
ทราบปฏิบัติ
โอเคปล่อยไปด้วย
มามา
โอเคไป
หนักไหม
อู้
ไปไปไป
หนัก
ที่จริงเยื่อใช้เบ็ดเหยื่อปูดิ
อ่ะ
ต้องให้มันถึงเช้านะ
อืม
เพราะว่าต้องใช้ใช้เบ็ดเหยื่อปูต้องใช้เวลาโดนๆใช้เวลานานๆ
แมนแมนแมน
น้ำลึกครับทุกคนอุ้ย
หมดแล้ว
อุ้ย
กับน้ำตรงนี้มันลึก
พ่อ โอ้ย เดี๋ยวทุกคนน้ำลึกมากเลย
โอ้ต้องเอาให้เทียมไปจะให้แม่แป๋วกินน้ำ
อืม ได้ไหมพ่อ
เสียดายทุกคนครับว่ามืออื่น ขันมายามมือเสาสิได้หลายกว่านี้อยู่พอดีมีธุระครับมีงานด่วนเข้ามาพะนะครับต้องไปอุดรร้อยเอ็ดอุดรนี่น่าจะ สามร้อยกว่าโลนะใช่ไหมตากล้อง
ใช่ ครับถึงแน่นอน
ประมาณประมาณสามร้อยกว่ากิโลครับ
ประมาณนั้นครับ
เขาต้องออกจากบ้านประมาณตีสามตีสี่ให้เป็นไปให้มันไปแจ้งยุพุ่นไหมครับเนาะ
ครับ
ไม่ไม่เป็นไรหรอก มัน เราต้องมาใส่ใหม่เนาะ
ครับ ถึกบ่ โอ้โห
รุดมา
ลุด
เออ
ไม่โดนเหรอพ่อ
ถอนสมอ
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดด
หมดแล้วทุกคน
มาดูผลงานเราวันนี้มื้อนี้โบกับพูดแล้วครับเปิดไฟรถเลยเพราะว่ามันไฟบ่พอครับอ่ะตาพูนตาพูนลูกนี่จินแดงนางนางนางน้ำกันมาเบิ่งป่านี่เอา
เอาเบิ่งกันนะ เสียพ่อส่วนเบียงเนี่ย
เอาบ่เอามาดิ โอ้มาตากล้องมาดู นี่ผลงานเราวันนี้อือหือ้ของแท้ครับอ่ะกล้องนั่นเห็นบ่
โอ
เห็นครับเห็น
อ่ะโอเคพ่อเห็นอะไรบ้างนี่
มื้อนี้เขามีผู้สังเกตการณ์มานำเด้
อ่ะ มีผู้สังเกตการณ์เนาะ
พอดีขับรถมาเจอลูกเฟรม
อ่าลูกเฟรม
อยากอยากอยากมาดูด้วย
อยากมาดูด้วย
เป็นเป็น เอฟ ซี พ่อ
เอฟ ซี พ่อ
ขับรถผ่านกัน
เหรอ
อ่านี่นี่เฟรมเอาโชว์ตัวได้หนูหนู
อยู่อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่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 ตากล้องตากล้องเอ
อยู่มาด้วยกันมานี่นี่ครับนี่นี่ อันนี้นี่คือ
อ
สวัสดีครับ
ผู้สังเกตการณ์เนี่ยครับนี่
ผู้สังเกตการณ์อ่า
มาตั้งแต่เริ่มใส่เล่นบลูก
ครับพ่อ
มาตั้งแต่เริ่มเลย
จนว่าพยายาม
จนว่า
เออ
จะไปเห็นปลา
พยายามครับแมน
เออ
อันนี้คือเรื่องจริงไหมถาม
ครับ เรื่องจริงครับเรื่อง
เรื่องจริง
เออใส่ใส่จริง
จริงครับ ใส่จริงครับได้จริงครับ
เออ
เออได้จริง
เอออ่ะ
อ่านี่เราเราจะให้แบ่งปัน
นี่ สีแบงค์ปันครับ
เอาเอาเฟรมไปถ่ายไปถ่ายได้เลยทีนี้
อ่า
จะแบ่งปันให้ลูกเฟรมไปกิน
อ๋อโอเคอันนี้จะให้เฟรมนะ
ให้เฟรม
ใช่ใช่แต่เฟรมไปถ่ายให้ให้น้องได้คลิปด้วยเออว้าว
เอาตัวนี้เลยให้เฟรมเลย
โอ้โห้
โอ
ป๊าด
ตัวนี้แหละให้ให้ลูกเฟรมเลยเพราะ
อืม
ลูกอุตส่าห์มา
ได้มาจากตัวหนึ่งตัว
ได้กี่ตัว
สองตัวสามตัวสี่ตัว
พ่อจำไม่ได้แล้ว เออนั่นแหละ
อันนั้นใหญ่สุดแล้ว
ใหญ่สุดแล้วให้เฟรมหนึ่งตัว
โอเคให้ตัวใหญ่เลยนะเฟรมเนาะ
โอ้ขอบคุณครับพี่
เอออันนี้เดี๋ยวให้ให้ลุงโทนี่
เอาไปต้ม ให้ลุงโทนี่อีกสองตัว
โอ้ยให้ลุงโทนี่
ฮะ
หางเดียว
หางหนึ่ง
เออ
เอาตาหาง
เอาแต่หางอย่างเดียวอันนี้เอาเอาเอาไปให้ยาย
<laughs> เอาตาหาง อ่ะโอเค
เอาให้ยายแล้วให้คนที่บ้านโอเค
โอเค
เสียดายพี่น้องว่าบ่ได้อยู่ยามอีหลีครับเพราะว่ามีงานด่วนนี่แหละนี่
อืม แมน
โอ้ยครับต้องไปอุดรประมาณตีตีสามตีสี่
<laughs> ต้องไป พ่อต้องไป ประมาณนั้น
ให้มันไปแจ้งคุณ
แมนครับ
แต่ว่าไปคุณเขาก็จะมีคลิปอยู่หรอกเขาจะไป
เพราะว่าไอ้เต็นท์มังกรเสเล่เนาะ
ไปตีเบ็ด แมน
แล้วก็มีบอไม่พอ
มีบ่อ
เพราะว่ามือแรงน่ะยังมือแรงมืออื่นน่ะเขามีสาวน้อยเพชรบางแพงเต็มวงกันบ่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เขาเขาไปตะเศร้าแล้วเขาไปลงเบ็ดไว้
อ่า อ่า
เออเพราะนั้นพอยังมือแรงมาเขาก็เก็บก็ว่าพี่ยศพินโยบอกว่าการันตีได้ปลาแน่นอน
อ่า อ่า ไปไปดวลกันเลยพรุ่งนี้
คันคันคันวางเบ็ดไม่ได้นี่พี่ยศมาเอาเบ็ดขึ้น เอาคายลงมาแล้วมา <laughs> อ่ะโอเค
อันนี้อันนี้เขาก็คือจริงๆแหละเขาได้อีหลีนะครับเนาะแต่ว่าเขาก็เสียดายแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ยามอีกแล้วก็ช่วงเช้าไม่ได้อยู่ยามอ้าวโอเคนะครับเนาะ
อ่า ครับครับ แบ่งปัน
เบื้องแล้วอ่ะโบ บอกไงบอก
อู้ ถ้าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้พ่อแม่พาลุยแล้วก็แรมโบ้แล้วก็ลุงทุนิจินแดงได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆนะครับเฮ็ดคลิปแบบบ้านๆออกมาให้ใส่โบพาลุยกับว่าอยากไปแทรกแซงพ่อหลายบันไดเพราะว่าของพ่อแล้วก็เฮ็ดเป็นแล้วเนาะแต่ว่าโบก็สิมาแนะนำเทคนิคต่างๆให้อีก
การถ่ายทำ
แมนให้มันให้มันแบบอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไร production ขึ้นจากน้อยนึง
อ่า
อ่าแต่ของพ่อก็เอาความ real ความบ้านเก็บไว้คำว่าบ้านๆเนี่ยโอเคป่ะพ่อ
อ่าแมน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 
อ่าโบก็จะเดี๋ยวกลับไปบ้านก็ไปสอนตัดต่อคลิปอีกดิเพราะว่าคอมก็ถอยมาไม่เร็ว
เออ โอเคจัดไป
อ่ะโอเควูโอเคไปพี่น้องไป
จัดเต็ม โอเคครับไปพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บบ๊ายับาย
บ
ไปแล้วพ่อกลับก่อนแล้วครับ เหลือแต่วัยรุ่น กลับแล้ว